สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องไอฟอร์ดบางบัวทองอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะพาชมรถ Everest sport นะคะ ในราคา 1,469,000 นั่นเองนะคะ ไปดูกันว่า ทำไมถึงเป็น Everest sport นะคะ ไปชมกันเลย เป็นไงบ้างคะหลังจากดูรีวิวรถเสร็จแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากออกรถ มีเงินออกรถเท่าไหร่ปรึกษาไฟแนนซ์นะคะ สามารถโทรหาน้องอายหรือกดลิงก์ไลน์ได้เลยนะคะ อยากได้บริการของแถมอะไรยังไงสอบถามน้องอายได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย